คลองดาวเรืองเป็นคลองที่รับน้ำจากเขาสาบาบอยู่ด้านทิศตะวันออกของเมืองจันทบุรีก่อนไหลผ่านชุมชนและพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านในตำบลพลับพลาตำบลคลองนารายไปลงคลองภักดีรำไพ ระยะทางกว่า 2 กิโลเมตรที่ผ่านมาในช่วงฤดูฝนหากมีฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่บ้านโป่งแรดและบ้านพลับพลาส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมน้ำรอการระบายเนื่องจากคลองดาวเรืองนั้นตื้นเขินคดเคี้ยวและมีขนาดลำคลองเล็กส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำที่อยู่ติดกับคลองได้รับผลกระทบเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะบริเวณทางเข้าวัดพลับพลาซึ่งเป็นย่านการค้าชุมชน
จะได้นอนนอนไม่งั้นไม่ได้นอนเลยลาน้ำท่วมจริง
เจ๊ก็เพิ่งทำตรงนี้แหละ
<laughs> น้ำท่วมจริงไม่ได้นอนเลย
แต่ตอนนี้ผมก็ ไม่ได้นอนนะตอนฝนตกอ่ะต้องคอยเก็บของ เพราะน้ำมันท่วมรอตกชั่วโมงเดียวตกนั่นปุ๊บมันก็จะท่วมแล้ว เราก็คอยดู ตรงนั้นว่าน้ำมันขึ้นยังขึ้นแล้วก็เก็บของ
จากปัญหาดังกล่าวจังหวัดจันทบุรีจึงได้ดำเนินการโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองดาวเรืองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ด้วยการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองดาวเรือง
ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าพอมีคลองเส้นนี้แล้วก็ ต่อไปก็น้ำคงจะไม่เข้าสวนท่วมที่ข้างๆแล้วนะครับ จะสบายใจขึ้น เพราะว่า คลองขยายแล้วน้ำก็คงจะไหลคล่องขึ้นด้วยครับ
โครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองดาวเรือง นอกจากจะเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแล้ว ยังเป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับพื้นที่การเกษตรตลอดลำคลองอีกด้วย